สวัสดีจ้า เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมอีกนะจ๊ะ ตอนนี้เสมอจันทร์ก็อยู่ที่ วัดสุกาวาสตำบล ท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละจ้า <laughs> ก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละจ้าที่เสมอจันทร์ได้ไปดูต้นสาระมานะจ้าหรือดอกสาระ นั่นแหละจ้าก็ ที่เสมอจันทร์ยืนอยู่นี้ก็ที่หน้าอุโบสถ ที่จำลองแบบมาจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะจ๊ะก็ความงามของทางศิลปะ พุทธศาสนาศาสนาพุทธนะจ๊ะก็มีเรื่องราวต่างๆในการก่อสร้างในการ ผสมผสานเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเป็นการ ใช้ เทคโนโลยีหรือว่าการก่อสร้างแบบ ผสมผสานนั่นแหละจ้า สวยงามอลังการจ้า ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จ 100% แล้วนะจ๊ะ สวยงามบรรยากาศดีๆ ข้างๆวัดก็จะเป็นท้องไร่ท้องนา ทุ่ง ข้าวหอมมะลิ ถ้าหันมามองทางนี้ก็จะเป็นป่า ที่ปลูกไว้เพื่อปฏิบัติธรรม ซึ่งมองไปข้างหน้านี้ก็จะเห็น คล้ายๆว่าที่เผาศพนะจ๊ะ แบบกองฟอนสมัยแต่ก่อนแต่ว่ามีปูนทำให้ทำได้ง่ายขึ้น ลมก็พัดเย็นสบาย สวยงามนะจ๊ะ ความงามของ ศิลปะการก่อสร้าง โบสถ์สีขาว ตรงข้างหน้าก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูล สามยายรัก สายยายรักสองแผ่นดิน สองอำเภอ ก็จะมีการใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ โคมไฟแสงอาทิตย์ กระเบื้องก็สีขาวสวยงาม บรรยากาศรอบๆก็ดีจ้ะ สนามหญ้าก็สวยงามเขียวขจี ผสมผสานกันระหว่าง สิ่งก่อสร้างร่วมสมัย แล้วก็ใช้เทคโนโลยี เสมอจันทร์ก็อยู่ที่ กองฟอนนี่นะจ๊ะสมัยแต่ก่อนนี่จะเป็นการเผาศพอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้ก็จะมีการ ใช้ไม้ฟืนเป็นไม้ใหญ่ๆซึ่งบางทีก็ เวลาไฟลุกโชนขึ้นมาแล้วก็จะทำให้ศพนี้ตกลงมาได้ก็จะมีการใช้ปูนตรงนี้นะจ๊ะ ปูนซีเมนต์โบกเข้าไปเพื่อให้ง่ายสะดวกสบายต่อทำการฌาปนกิจศพซึ่งก็เป็นวาระสุดท้ายของมนุษย์ตาม การประเพณีของศาสนาพุทธอีสานตอนล่างนี่ละจ้ะก็ ทำการเผาศพมามากมายแล้วละจ้ะก็เป็นการทำง่ายๆซึ่งก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็จะมีเมรุ ตรงนี้ก็ฝากไว้เป็นอดีตแห่งความทรงจำนะจ๊ะก็จะมีการเผาร่างของผู้ที่ได้จากไปแล้วก็แต่ก่อนนี้ก็จะเป็นหลักเป็นไม้ทีนี้พอจะไฟไหม้ขึ้นมาทีนี้ทำให้ โลงหรือว่าศพ พลิกตกลงไปได้ก็เลยแก้ไขโดยการใช้แบบนี้เลย ให้มั่นคงแข็งแรงจ้า เนี่ยแหละจ้า สิ่งที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้เพราะเป็นกฎธรรมชาติซึ่งทุกคนต้องจากลา สถานที่นี้ก็สงบร่มเย็นเหลือเกิน ต้นไม้ก็เยอะ ลมก็พัดเย็นสบาย หลายๆคนก็บอกว่า ตายไปแล้วก็ไปสู่สุคติอันนี้ก็เป็นความเชื่อแต่ละคนนะจ้า <laughs> จ้า หลังจากที่ได้ดู ที่กองฟอนเผาศพมาเมื่อกี้นะจ๊ะก็ตัดอารมณ์มาที่ หน้าอุโบสถ สีขาวสวยงามเนี่ยจ้ะชีวิตก็เป็นเช่นนั้นเองเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมลงดับไปมีทั้งรอยยิ้มหัวเราะคราบน้ำตา เรื่องราวดีๆก็เกิดขึ้น แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะจ๊ะ